สวัสดีค่ะ หนูชื่อเบน วันๆไม่ทำอะไร ชอบนั่งเหม่อลอยมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วก็ไม่รู้หรอกว่ามองอะไร แค่รู้สึกว่าข้างนอกมันไม่ได้ทำอะไรจากหนู เรียนก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ครูถามอะไรก็ตอบไม่ได้ บางทีที่เงียบก็ไม่ใช่เพราะหนูดื้อ หนูแค่คิดไม่ทัน ดูสิ ขนาดแนะนำตัว หนูยังพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เธอคิดว่าเธอจะเอาตัวรอดไหมเบน เบน เบน เธอฟังครูอยู่หรือเปล่า
ค่ะค่ะครู
คะแนนเทอมที่แล้วก็ไม่ดี เทอมนี้ก็ไม่ดี เธอจะให้ครูเรียกพบผู้ปกครองไหม เธอถึงเวลาที่จะต้องปรับปรุงตัวได้แล้วนะเบน ถ้าเธอยังเป็นอย่างนี้ต่อไป เธอจะทำให้พ่อแม่เธอเสียใจนะเบน
นักเรียนจากที่ฟังครูไปเมื่อกี้นักเรียนคิดว่าสมองส่วนหลังเนี่ยทำหน้าที่อะไรครับ ตอบได้ไหม
ค่ะ
อ้าวเบน
ค่ะ
ฟังครูอยู่ไหม
ค่ะ
เมื่อกี้ครูพูดว่าอะไร
เออ
นักเรียนฟังครูด้วยนะครับเวลาครูสอนเนี่ยนะตั้งใจเรียนนะครับ
ขอโทษค่ะ
เมื่อกี้ใครตอบได้ไหมว่าครูถามว่าอะไรครับมีใครตอบได้ไหมที่ครูถามไปเมื่อกี้
ทำหน้าที่ควบคุมการทรงตัวและการหายใจและประกอบไปด้วยโพนเมดัลลาเซรีเบลลัมครับ อุ๊ย ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวลดาช่วยเองค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ คุณพัฒนาได้ไวมาก พยายามต่อไปนะ ช่วย ก็คืออันนี้ใช่ไหม x ยกกำลังสองเขาให้สมการเขาให้เลขมาคือ15ก็จะต้องเอา x ยกกำลังสองเท่ากับ15
พิมพ์นิพา
ลดาฉันทำให้ติด top เลยนะ
จริงเหรอหรอหรอดีใจด้วยนะ
ถ้าไม่ได้เธอฉันคงทำไม่ได้แน่
ไม่หรอกมันอยู่ที่ความพยายามของเธอ
ไหม
มีอะไรให้ลดาช่วยไหมคะ ลดาช่วยได้ค่ะ ลดาช่วยได้ค่ะ คุณพัฒนาได้ไวมาก พยายามต่อไปนะ